สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ก็มาพบกับสวนสุวรรณรัตน์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาดูโอพันธุ์แสงวิมานของอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านของที่อำเภอปากพนังค่ะพี่เรียกกันติดปากว่าส้มโอแสงวิมานนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะเรียกกันติดปากเลยนะคะส้มโอแสงวิมานนะคะ ใครถ้าถ้าคุ้นชื่อนี้ก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะ เป็นส้มโอแสงวิมานนะคะ เนื้อมันจะหวานฉ่ำมากเลยค่ะ เนื้อจะเหลืองอมชมพูนะคะกำลังแตกยอดสวยมากเลยค่ะ แตกยอดแตกดอกนะคะ ออกลูกเร็วนะคะ ตัวกิ่งตอนเนี่ยจะออกลูกเร็วมากประมาณปีเดียวนะคะ ก็ออกลูกแล้วนะคะ พี่ๆสวยมากค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ หายากมากเลยค่ะ พันธุ์นี้นะคะ ไม่มีใครเขาทำขายนะคะ ของที่สวนเรามีต้นแม่พันธุ์แล้วก็ขายผลผลิตกันจริงนะคะ เราก็มาทำแบ่งให้พี่ๆกันนะคะ ตัวนี้เราเลี้ยงอนุบาลมาแล้วนะคะ พร้อมปลูกได้เลยค่ะ ต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะทักแชทมาก็ได้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ